ระกับพ่อใหญ่ รถบ่ติดดอกพี่น้องรถบ่ติด รถไม่ติดนะคะ ไปได้ กำลังขึ้นสะพานนะคะ เอาตัว อันนี้เมือง ยังคอยเสือคนไหนพ่อพ่อเสือก็อย่าไปเสือเด้อพี่น้องเด้อ อืม เฮ็ดให้เฮาจิตตก เลย เออ เสือหลายก็บ่ดีเด้อคนเฮา เบิ่งไปหลายๆคน สับปะรดผู้แล หวานหวานหวาน อน อยู่แถวอันปตท เสาทางด่วนนะคะ ทางด่วน บ่แม่นคือเจ้าของนะมันให้เอาคือเจ้าของนั่นแหละมันดีที่สุดแล้วพี่น้อง เอาที่ ได้นะเด้อไปไปเที่ยวเล่นนะกันพี่น้องมาเด้อมาเด้อ พ่อใหญ่พาไปธุระแป๊บหนึ่งก่อน ต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับค่ะ ผ่านไปผ่านมาแวะได้แวะได้ค่ะ ยายอ้วนว่าสิซื้อหยังน้อนี่จดมาเลยลืม ไทยยูเนียนไทยยูเนียน นะคะ ผ่านไปผ่านมาแวะได้คุณคุย เอาแนวอื่นมันบ่ใส่แนวทางของเฮาเนาะเฮาก็ต้องเอาแนวทางของเจ้าของเอง มาลงมา ซื้อผงนัวนะคะ ของหลายครับของหลาย พ่อใหญ่ฝ่าวเล็งผด ว่าฝ่าวมาว่าซั่น ของหลายคักเด้อพี่น้องเด้อ น้ำยาปรับผ้า เอ้ยนะน้ำยาล้างจาน โอ้ยยังไม่ ก็ไปหาลบนั่นลบนี่ออกเฮ็ดให้เจ้าของยอดวิวหาย เออ หน้าที่รับชมหายไปเนี่ย สบู่สบู่เหลว ยายอ้วนจะหาสบู่เหลวก่อน แป้งยายอ้วนจะหมดนี่ โอ๊ย เอารถห่างมาตัวนี้ เอามันคือสันสันอยู่
เป็นคันใหม่บ่น่ะ
ฮะ
เป็นคันใหม่บ่
สบู่สบู่เหลว ยายอ้วนจะหาสบู่เหลวก่อน แป้งยายอ้วนจะหมดนี่ มาถึงนี่แล้วก็ต้องสู้เนาะ มาทางนี้ก็ต้องสู้นะคะ สู้ต่อไปไม่มีหยุด ติดไฟแดงอีกแล้ว คนคนเป็นมือใหม่ก็เลยบ่ฮู้เรื่องอีหยัง เขาว่าลบก็ลบก็เชื่อเขาหมดซุอย่าง ของของแพรอทมีหลายสีพี่น้องมีหลายสี มีหลาย ก่อนนะคะ เข้ามาในเมืองแล้ว ยายอ้วนอยู่อำเภอเมือง ตอนนี้เข้ามาในตัวเมืองแล้วนะคะ ไม่เสถียรไม่เสถียร เน็ตไอ้นี่นี่ไม่ค่อยดีเลย สวัสดีพี่น้องป้องปายสุโขสุคนเมื่อเดียวนะจ้านั่งในรถนะจ้า ไปได้เรื่อยๆรถไม่ติดรถไม่ติดนะคะ มันจะช่วงกลางเว้นก็สิบ่ค่อย แล้วแล้วก็กำลังสิกลับเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ ให้ผ่านกันทุกคนเด้อพี่น้อง อยู่สมุทรสาครจ้า อยู่สมุทรสาครนะจ๊ะ นะคะ ผ่านไปผ่านมาแวะได้คุณคุย เขาต้องเอา แบบชีวิตของเขาเองนี่แหละมาลง เอาหลอบโต เข้าในเมืองแล้วนะคะเข้าในเมืองแล้วนะคะ เฮ้ย เออ เสื้อหลายกับบ่ดีเดี๋ยวคนเฮา เบิ่งไปหลายๆคน แบนพ่อใหญ่วะ
กระทุ่มแบน
เออเออเออทางออกกระทุ่มแบนนี่คุยกับหมู่หมู่กันหมู่อยู่บ้านแผ่ว สู่กันไป ได้นิดหน่อยก็เอา คิดว่า จะขอให้มันผ่านซะก่อนก่อนสิได้กัน หาน้ำยาปรับผ้านุ่มก่อนนะคะ แฟบแฟบยัง งานเราไม่มีวันหยุดนะคะ ขึ้นสะพานแล้วพี่น้อง สตรอเบอรี่นะคะ สับปะรดผู้แล่ หวานหวานหวาน ที่หกแปดนะคะ จบในปีหกเจ็ดกันทุกคนนะคะเฮงเฮงปังปัง ห้าห้าแพ็ค รถไม่ค่อยดีรถไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เออ เขาหลายว่าสัน อืมมันขีดตัวว่าสัน <laughs> เอออยากเฮ็ดอีหยังเฮ็ดไปโหลดเฮ็ดที่มัน อ้วนอยู่อำเภอเมือง สมุทรสาคร นี่ก็เขามามาในเมือง มามาเติมลม เพื่อนเนาะเออปฏิสัมพันธ์มีปฏิสัมพันธ์ต่อกันนะคะเออ ลงคลิปสม่ำเสมอ เออคลิป เกณฑ์เขาผ่านเกณฑ์ไว้ๆกันสุกคน ยายอ้วนกะให้กำลังใจหมู่พวกให้กำลังใจเจ้าของนำแหละจ้า ขอ เข้าในเมืองแล้วนะคะเข้าในเมืองแล้วนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ ค่ะรวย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 ๆด้วยกันนะคะ ปีนี้เฮงเฮงรวยรวยๆกันทุกคนนะคะ ขอบคุณเลย นี่ก็ออกมาได้เข้าเดียวก็ต้องไปเบิ่งงานอีกละ ต้องอยู่กับลูกน้องตลอด บางที่ก็สวยบางที่ก็ไม่ อยากไปหาวิวหาคลิปงามๆก็บ่มีคนพาไปพ่อใหญ่ก็บ่ว่างวันที่สิบเดือนหน้าก็ตรุษจีน